เอาละครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับกับเจ้า mt ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทดลองการขับขี่กันนะครับว่าการขับขี่เจ้า mt ศูนย์เจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ จะเป็นยังไงบ้าง โอ้ หล่อจริงๆ
Know if I could ever go without watermelon sugar.
Hi, baby, do you wanna be mine? Maybe we could see the seaside. Wanna kick it with you.
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Sapwee moto นะครับ วันนี้เห็นผมแต่งตัวแบบนี้ผมไม่ได้ไปออกทริปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ศูนย์ Yamaha Rider Club หาดใหญ่นะครับ เราไปทำอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง Yamaha Rider Club หาดใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับ มากับบังมีน มีนฝากช่องไหนครับ
สวัสดีด้วยนะนะ ชื่อช่องอะไรแล้ววะ
มี แซด แปด
ลืมแล้ว เอ็ม แซด แปด นะ
เอ็ม แซด แปด นะครับ
มี แซด แปด
พา
เออ
วันนี้เราพาคาวาซากิ แซด แปดร้อย มาจอดที่ศูนย์ยามาฮ่านะครับ ไปเดี๋ยว
เออปาคาวากิมายามาฮ่า
ปาคาวากิมายามาฮ่า คาวากิมายามาฮ่า
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู เข้าเยี่ยมชมโชว์รูม Yamaha Rider Club หาดใหญ่กันครับ ไปเข้าไปเลย อ้าวล็อก อ๋อต้องผลักนี่ว่ะเวยเอ้ย เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ศูนย์ Yamaha Rider Club หาดใหญ่นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบ นี่ครับ เรามาดูรายละเอียดรถคร่าวๆ ประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชม อินโทรสวยๆกันดีกว่า มา
Why should I stay? Please take me away from the life I don't belong. With might and with force, I'm winning the war. No fears, here is.
นะครับ และนี่ครับคือ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เทียบกับตัวเก่านะครับ ตัวเก่านี่คือ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด สองพันเท่าไหร่ สองพันสิบเก้า นะครับ อ่ะ ใช่ ดูความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดรถเดี๋ยวผมค่อยมาคุยกับ เจ้าหน้าที่แล้วกัน ว่ารายละเอียดรถของคันนี้มันต่างกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพอดีเจ้าหน้าที่เขายุ่งๆอยู่ นี่คือรายละเอียดรถคร่าวๆที่ผมศึกษามานะครับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ตัวนี้เป็น เอ่อ หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี นะครับ เอ่อ แรงบิดนี้ผมยังไม่แน่ใจ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือ จานดิสนี้ก็คือเทียบกับตัวเก่านะครับ เดี๋ยวความแตกต่างไหม อันนี้ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น สองร้อยเก้าสิบแปด มิล ตัวนี้จะเล็กกว่านะครับ แล้วก็จะเป็นรอยหยัก และสิ่งที่เปลี่ยนไปได้เห็นได้โดยชัดเจนก็คือ ไฟหน้านะครับของ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ตัวนี้จะเป็นหลอด คล้ายๆโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ตัดด้วย แอล อี ดี แถบข้าง ตัวเก่าจะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีการปรับ ช่วงแฮนด์นะครับ ช่วงแฮนด์รู้สึกตัวนี้จะกว้างขึ้น ส่วนตัวนี้จะแคบลง นะครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ มี แซด แปด นะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ไม่มี อ๋อ ยางตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นยางปีเก่ากว่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทดลองขับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และจะมารีวิวการใช้งาน หลังจากที่ใช้ไปประมาณสักพักหนึ่งครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับกับเจ้า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทดลองการขับขี่กันนะครับว่าการขับขี่เจ้า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ จะเป็นยังไงบ้าง โอ้ หล่อจริงๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรอให้รถมันโล่งๆก่อนนะครับ เราจะมาทดลองการบิดนะครับ การตอบสนองคันเร่งกับเจ้า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ โอ้ แค่ปล่อยคลัตช์นะครับ รู้สึกว่ารถ control ดีนะครับ ไม่หนักนะครับ ควบคุมง่าย แต่แอบร้อนนิดนึงนะฮะ ก็ธรรมดาครับ รถ บิ๊กไบค์นะครับ อ่าโอเค รถโล่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมคันเร่งนะครับ โอ้โห
Oh my god!
ขนาดผมบิดแค่เกียร์ห้านะครับ ยังเหลือเกียร์หกอีกนะครับ รถค่อนข้างที่จะไม่สูงมากนะครับ รถ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด แตกต่างจากตัวเก่าตัวเก่านะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะเป็นแบบมีหน้าตาสีสันขึ้นมานิดหน่อยหน้าจอนะครับ หน้าจอแสดงผล แล้วก็ ปุ่มปรับหน้าจอปรับทิศนะครับ จะจะจัดอยู่ที่ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่า เราขอรถยามาฮ่ามาทดลองขับขี่นะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากเห็นผมขับ mt07 อีก อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์โอ้โหเบรกสุดยอดเลยโอ้โหโหโหใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sapwee moto ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอ่อ เอ็ม ที mt07 นะครับนะเออ นี่ไง บิดกันให้มันไปเลยบังอุ้ม